สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 10 กันยายน 2567 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม เป็นเลขของผมเองนะครับ บนอย่างเดียวครับ หลังจากที่ผมปล่อยล่างไปครับผมเนาะ ล่างงวดนี้ครับ ผมฟันธงให้ที่เม็ดเดียวนะครับ 65 ตัวเดียวนะครับ หลัก 10 ล่างครับ 0 2 6 ครับ หลักหน่วยล่างครับ 5 6 7 นะครับ ล่างวิ่ง 6 ครับ ให้ 65 เม็ดเดียวครับผมเนาะ แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาว่า งวดนี้พหัสเหมาลอตเตอรี่ยัง เหมาแล้วครับผมเนาะ นี่ครับ ผมเหมา 31 ทำไมผมเหมา 31 ครับ ผมจะอธิบายให้ FC ทางช่องฟังครับผมเนาะ นี่ครับ 31 อันนี้ 5 ใบ ไม่กลับนะครับ ไม่กลับ 7 ใบ 9 ใบ 10 ใบ 11 ใบ 12 14 16 17 18 18 กับอีก อันนี้ 3 ใบ 21 ใบ 21 21 กับ 2 23 25 25 27 28 29 30 31 ใบครับผมเนาะ นี่ครับผม ผมเหมา 31 ครับผม 31 ใบนะครับ เพราะว่าเป็นหยังผมยังซื้อ 31 ครับผมเนาะ เพราะว่าครับผมเนาะ เป็นเลขนายกครับผม บอกตามความจริงครับผมเนาะ เป็นเลขของนายกคนที่ 31 นะครับ เพราะว่าครับผมเนาะ ถ้า FC ทั้งสังเกตเบิ่งครับผม ถ้า FC สังเกตดูนะครับ นี่ครับ ที่ว่าเลขดัง ที่ว่าเลขของในหลวงดัง 28 ครับผมเนาะ บ่ออกครับผม มาออกงวดวันที่ 16 นี่ครับผม 16 เดือน 8 นะครับ ออก 28 ครับผมเนาะ นี่ครับ 1 ดังมากครับผม นี่ครับ งวดวันที่ 1 28 ดังมาก บ่ออก แล้วก็งวด 16 ครับผมเนาะ 28 บ่ออกครับผมเนาะ ดังมากครับผม เพราะว่าอายุในวันเกิดในหลวง 27 กรกฎาคมครับผมเนาะ แล้วก็ 94 มาจากไหน นี่ 94 ก็ดังนะครับ เป็น พ.ศ. เกิดในหลวง ร.10 นะครับ 249 24 2594 ครับผม 2594 นะครับ ไม่ใช่ 2 อะไรนะ 2495 เออ 2495 ใช่ใช่ใช่ 2495 ครับผมเนาะ นี่ครับ ก็เลย ผมมางวดนี้ครับผม 31 ครับผมเนาะ นี่ครับ ซื้อมาแล้วก็ถือว่าฝันดีอยู่ครับผมเนาะ แต่ว่า65ครับผมเนาะ ถ้าออก 65 ล่างนะครับ ผมได้หลายแสนครับผม เพราะว่าผมซื้อเอกชนครับผมเนาะ ผมซื้อเอกชนครับผม 6556 ครับผม เม็ดเดียวครับ ก่อนอื่นครับ ก่อนอื่นมาดูสิครับว่า ปี 67 นี้ นี่ครับผม ให้ FC ทางช่องเบิ่งครับผมเนาะ ปี 67 ครับผม 5 จะไม่มาล่างนะครับ 5 จะไม่มาล่างนะครับ ผมว่างวดนี้ 5 น่าจะมาครับผมเนาะ <coughs> ผมว่างวดนี้ 5 น่าจะมานะครับ ถ่าย FC ทั้งเจ็ดเบิ่งครับผมเนาะ นี่ครับ ตั้งแต่ 30 ธันวาคม 2566 ถึง 10 ถึงวันที่ 1 กันยายน 2567 ครับผมเนาะ จะดูว่า 5 ไม่มาล่างนะครับผม 5 ไม่มาล่างนะครับ แต่ว่างวดนี้ครับผม ผมว่า 5 น่าจะมาล่างงวดนี้ครับ นี่ครับ ผมว่า 5 น่าจะมาล่างงวดนี้นะครับ เพราะว่าบ่มาโดนแล้วครับผมเนาะ นี่ครับ อย่าลืมเด้อครับผมเด้อ เลขกระแสเลขดังครับผมเนาะ 31 ครับ แต่ว่าส่วน 65 ครับผมเนาะ ผมซื้อเอกชนครับผม นี่ครับ ประมาณถ้าออก 65 นะ ได้หลายแสนครับผม ก่อนอื่นครับ ก่อนอื่น มาดูสิ นี่ครับผม มีของดีมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับ เป็นสีผึ้งนะครับ แล้วก็กำไลเหนือดวงครับ รุ่นรวยล้านล้านนะครับ นี่ครับผม แล้วก็กำไลหยกครับ เบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้ครับผมเนาะ แล้วก็ล็อกเก็ตนะครับ มีหลายอย่างมากครับผม แล้วก็มีตะกรุดนะครับ ตะกรุด นี่ครับ ตะกรุดนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับผม ตะกรุด นี่ครับ แถมด้วยครับ ตะกรุดนี่ผมกะบูชามาจากวัดโดยตรงครับผมเนาะ นี่ครับผม ทุกอย่างรับประกันของแท้ทุกชิ้นนะครับผม นี่ครับ ตะกรุดนางกวักนะครับ ตะกรุดนางกวักครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เอาให้เบิ่ง ตะกรุดนางกวักนี่ครับ ธรรมอุทยาน 2567 กาฬสินธุ์ครับ นี่ครับ ตะกรุดนางกวักครับ ด้านในนะครับ ด้านใน เห็นไหมครับ ด้านในนะครับ เป็นนางกวักนะครับ แล้วก็มีตอก QR code ด้วยนะครับ ด้านในครับผมเนาะ นี่ครับผม สวยงามมากครับผม ผมว่าสีดำนะครับผมเนาะ นี่ครับ สีดำเด่นชัดมากครับผม ผมว่าครับ นี่ครับผม สังเกตไหมครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ เป็นนางกวักนะครับ แล้วก็มีตอก นี่ครับผมเนาะ ตอกโค้ดทุกองค์นะครับผม นี่ครับ ด้านในนะครับ เป็นนางกวักนะครับผม รับประกันของแท้จากวัดโดยตรงนะครับ นี่ครับผมเนาะ ถ้าใครสนใจบูชาก็สามารถจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาที่นี่ครับผมเนาะ <coughs> 0653418836 ครับ แล้วก็ 0652417438 นะครับ แล้วก็มีกำไลครับผมเนาะ กำไลรุ่นยอดรวยๆนะครับ นี่ครับผม กำไลรุ่นนี้นะครับ ยันต์ยอดรวยๆนะครับ นี่ครับ ผมใส่แขนครับผมเนาะ นี่ครับผม ซึ่งผมใส่แขนให้ดูเลย นี่ครับ ก็ถือว่าใส่ดีครับเนาะ นี่ครับ สวยงามครับผม นี่ครับ กำไลรุ่นยอดรวยๆนะครับ นี่ครับ ผมใส่ให้ FC ทางช่องเบิ่งครับผมเนาะ นี่ครับผม เอาก็ตามนี้ครับผม ถ้าใครสนใจก็จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาที่ 0653418836 ครับ แล้วก็ 0652417438 นะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเค โอเคครับ โอเคแล้ว มา มื้อนี้ครับผม จะมาปล่อยบนอย่างเดียวครับผม บนจะฟันธงให้ FC ทางช่องเม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ ล่างเม็ดเดียว บนเม็ดเดียวครับ แต่ว่าถ้า FC ทางช่องมักก็ได้ครับผมเนาะ 05 06 07 หรือว่า 25 26 27 หรือว่า 65 66 67 ได้นะครับ นี่ครับ วันนี้ฟันธงบนเม็ดเดียวครับ พร้อมหลักสิบหลักหน่วยนะครับ พหัส 10 บน หลัก 10 บนครับ หน่วยบนครับ หลัก 10 บน หลักหน่วยบน นี่ครับ สวยงามมากเลย หลัก 10 บน 901 ครับ หลัก 10 บน 901 นะครับ หลักหน่วยบนครับ 3 4 5 ครับ 3 4 5 ครับ <coughs> บนวิ่ง บนวิ่งที่ 9 เม็ดเดียวครับ บนวิ่ง 9 เม็ดเดียวครับ นี่ครับ เด่นที่ 9 เม็ดเดียวนะครับ จับคู่ให้ตัวเดียวนะครับ นั่นก็คือ 93 นะครับ เดี๋ยววงกบให้ FC ทางช่องก่อน เด่นนี่ครับ 93 เม็ดเดียวครับ บน 93 ล่าง 65 นะครับ บน 93 ล่าง 65 นะครับ วันที่ 16/9/67 นะครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับผม ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะถ้ามักกระซื้อตามบ่มักกระพันได้ครับผม นี่ครับ หลัก10บน 901 หลักหน่วยบน 345 ครับผมเนาะ บนวิ่ง 993 เม็ดเดียว ล่างวิ่ง 6 65 ตัวเดียวนะครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ นี่ครับ สวยงามมากครับผมเนาะกำไลรุ่นยอดรวยๆนะครับ